สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หม่าม้าเข้าครัวนะคะ จะมาทำพะโล้และทำไก่ทอดให้เด็กๆทานนะคะ เดี๋ยวเรามา ทำกันเลยนะคะ อันนี้นะหม่าม้าหมักไก่ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ เราก็จะมาคลุกกับแป้งนะคะแล้วก็เตรียมทอดนะคะ ปกติ มาม่าก็จะทำกับข้าวเองนะคะ เพราะว่าบางที ถ้าเราซื้อบ่อยๆมันก็จะมีรายจ่ายเยอะใช่ไหมคะ ส่วนมากมาก็จะทำอาหารเช้าให้เด็กนะคะอาหารกลางวัน อาหารเช้านี่คือไปโรงเรียนทุกวันเลยนะคะ กินอาหารที่บ้านตลอดนะคะ มีเสาร์อาทิตย์ก็มีกินข้างนอกบ้านนะคะ เวลาไปเรียนพิเศษนะคะเรียนไปก่อน ที่เซ็นทรัลนะคะก็จะพาไปทานอาหารข้างนอกบ้านบ้าง ส่วนมากแล้วก็จะทำกับข้าวกินที่บ้าน วันนี้วันหยุดนะคะ เด็กๆก็ยังหลับอยู่ มาก็ รีบมาหุงข้าวทำกับข้าวให้เด็กๆทาน นะคะ ตื่นมาจะได้มีอะไรทานตอนเช้านะคะ เช้าวันใหม่ของทุกคน ทุกคนทานอะไรกันบ้างหรือยังคะเช้าวันนี้ อันนี้มาก็ทานกาแฟ ตอนเช้านะคะบางทีก็สั่งบ้างวันนี้อยากชงนะคะ ชงปกติก็ทานยี่ห้ออื่นวันนี้ทานยี่ห้อเบอร์ดี้บ้างนะคะ เป็นแบบน้ำตาล 0% ดูซิว่าจะเป็นยังไงอันนี้เพิ่งทานนะ ข้าวสุกพอดีเลย ทานกาแฟกันค่ะ จิบจิบ ขนาดน้ำตาล 0% นะเนี่ย ยังกลมกล่อมขนาดนี้เลย ไม่น่าเชื่อ มาเคี่ยวพะโล้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วเดี๋ยวมาจะมาให้ดูอีกทีนะคะว่าหน้าตาพะโล้เป็นไงนะคะ นี่ตอนนี้หม่าม้าต้มไข่เสร็จแล้วนะคะ หม่าม้าต้มทิ้งไว้ ประมาณ5ฟองนะคะก็เดี๋ยวจะใส่ในพะโล้นะคะ ร้อน ไข่สวยมากเลย ดูสิคะ นี่ม้าใส่เกลือนิดนึงนะคะ อุ้ยร้อน กินไข่แล้วจะผอมนะคะมากินไข่แล้วจะผอม สร้างโปรตีนนะ เด็กๆกินเนื้อมากินไข่ <laughs> จริงๆก็ต้องกินสองอย่างใช่ไหมคะเด็ก ไข่สวยมากเลยค่ะ อันนี้ไข่มา <coughs> ไปช้อปปิ้งกับป๊าเมื่อวานได้ไข่ มา1แพ็ค แต่แล้วก็คิดว่าวันนี้จะทำพะโล้ให้เด็กๆนะคะ ว่าเป็นวันช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ บางทีไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะช้อปปิ้งที่ตลาดซื้อของที่ตลาดนัดใกล้ๆบ้าน แต่บางทีเราก็ซื้อนะคะคุณยายชอบแบบว่าตลาดนัดมาก <laughs> ทีป๊าก็ไปซื้อของระหว่าง ตอนเย็นก็แวะซื้อให้นะคะ เอาจริงๆมาม่าก็ไม่ค่อยได้ซื้อเองนะคะทำอย่างเดียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ5ฟองสวยงาม นี่ให้ดูหน้าตาพะโล้โอ้โห แต่ไม่มีหมูสับนะคะ เอ้ยหมูสับ ไม่มีหมูสามชั้นนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นเราเด็กๆไม่ค่อยทานนะคะ ป๊าป๊าก็ไม่ทานของมันนะคะ ช่วงนี้ ก็ต้องงด เขาเรียกว่าอะไร กินน้อยลง กินอาหาร ที่เป็นไขมันน้อยลง เพราะว่ามันจะทำให้ เขาเรียกอะไรผู้สูงวัยอายุมากแล้วมันก็ต้องแบบเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ แต่เนี่ยของเด็กเนี่ยมันเป็นของทอดเนี่ย มาปิดฝาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เคี่ยวไว้ก่อน เดี๋ยวไฟอ่อนๆด้วยนะ ไฟแรงเดี๋ยวแห้ง มาเล็งที่ไก่ทอดเด็กๆก่อนแล้วกันนะ ดีมาทำกับข้าวสองอย่างพร้อมกันนะคะเตาสองเตานะคะ อันนี้จะเป็นครัวไทยนะคะ ครัวหนักเลยค่ะทำทุกอย่าง ครัวฝรั่งนี่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะครัวมันมากทำทีนี่โอ้โหพื้นมันมาก ต้องแบบว่าดูแลอย่างดี ส่วนมากวางของซะส่วนใหญ่ เคยเห็นที่มาทำคลิปนะคะครัวฝรั่งอ่ะกว่าจะเก็บของได้ตอนนี้ก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิมนะ ของมันก็จะมาเรื่อยๆนะคะวาง โอเคเดี๋ยวเรามาดูไก่ทอดตอนเสร็จกันนะคะ ระหว่างนี้จิบกาแฟรอก่อนค่ะ Coffee ชื่นใจ ตึ๊ดตึ๊ด ทุกคนไก่ทอดเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวมาจะตักใส่จานนะคะ อันนี้เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำมันหน่อยนะคะ น้ำมันจะติดมาด้วยนะคะ เมนูไก่ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ สีก็ได้ประมาณนี้นะคะ ไก่ทอดเกลือนะคะชุบแป้งทอดใส่แค่พริกไทยกับ เกลือนิดหน่อยนะคะบางที ใส่วัตถุดิบเยอะไปมันก็ จะไม่อร่อยนะคะใส่แค่นี้พอดีค่ะ ทีนี้เราก็เหลือพะโล้นะคะ ฉุนพริกไทย อันนี้พะโล้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเคี่ยวไปนิดหน่อยนะคะ อันนี้พอกรุบกริบนะคะเราก็จะ ซับเอาน้ำมันออกแล้วก็เอาทิชชู่ออกนะคะไม่งั้นเดี๋ยวก็ติดกระดาษทิชชู่อีกนะคะ นี่หน้าตาน่าทานไหมสีมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะเพราะอยู่ในครัว นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะไก่ทอดสูตรมาม่านะคะ โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูพะโล้กันอีกทีนะคะว่าหน้าตาเป็นไง จะตักพะโล้นะคะใส่จานนะคะ กิน สูตรคุณยาย นี่พะโล้ค่ะ เดี๋ยวมาจะตักใส่ไปก่อนนะคะบางทีเด็กชอบกินพะโล้นะคะ ทานคนละ3น่องเลยนะคะเด็กๆหอมๆนะคะ นี่ค่ะม้าคงยกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันร้อนค่ะ นี่ค่ะหน้าตาพะโล้ พอได้ไหมคะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้มาม่าขอลาไปก่อนนะคะ ไปเสิร์ฟอาหารให้เด็กก่อนนะคะ บ๊ายบาย ข้าวสวยร้อนๆ อาหารค่ะ ไก่ทอด คอฟฟี่ระหว่างรอ